Good morning สวัสดีค่ะ พบกับหญิงแต้ววันนี้แบบ เป็นกิจกรรมปกติของเราที่ตื่นเช้ามาจะตั้งเป้าหมายคือต้องออกกำลังกายไม่เกิน5นาที จะออกกำลังกายที่ต้องดูแลตัวเองเช้ากับเย็น เช้าจะเป็นไม่เกิน5นาทีจะเป็นกิจกรรมดูแลสุขภาพในเรื่องของการกระชับหุ่นนะคะเดี๋ยววันนี้จะมีท่าดีๆที่มานำเสนอก็คือแบบว่า หญิงแต้วอะ ผอมแล้วก็เลยอยากให้กล้ามเนื้อตัวเองหรือว่าสัดส่วนต่างๆเนี่ยดูกระชับเข้ารูปโดยเฉพาะที่ก้นนะคะก้นนี่เป็นเรื่องสำคัญกับหญิงมากเลยก็คือเราอยากให้ก้นเราเด้งดึงกระชับก็มีท่าออกกำลังกายวันนี้ขอแค่ท่าเดียวก็คือท่าสควอตนะคะท่าสควอตเดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำเสนอเรื่อยๆว่ามีท่าอะไรบ้างที่ดูแลในเรื่องของสะโพกหรือก้นเด้งดึงให้เดี๋ยวนี้เรามาพบกับท่าแรกเลยก็คือท่าสควอตไม่ยากเลยเป็นสควอตพื้นฐานง่ายๆนะคะทำ20 ครั้งก็เหงื่อตกเหมือนกันเหงื่อแตกเหมือนกันโอเคค่ะเริ่มเลยนะคะก็เราก็ต้องยืนนะคะ ยืนเท้าตรงแยกขาออกนะคะปลายเท้าชี้ไปด้านหน้านะคะปลายเท้าชี้ไปด้านหน้า มือประสานกันค่ะทำสัก20 ครั้งก็เหงื่อตกเหมือนกันเหงื่อแตกเหมือนกันนะคะแล้วก็ได้ออกกำลังกายตอนเช้าด้วยโอเคเริ่มเลยนะคะ20 ครั้งค่ะย่อลงไปเลยค่ะ1ทำช้าๆนะคะไม่ต้องเร่งนะคะ2และอย่าลืมนะคะแบบเหมือนจิตเราไปที่ก้นด้วยก้นเราจะได้สวย3 4 5 6 7 8 9เห็นไหมคะเหงื่อออกเหมือนกัน10 11ตื่นเช้าอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะบางคนก็ออกกำลังกายบนที่นอนก็ได้ค่ะ12 13 14 15 16 17 18ค่ะ เหงื่อเหมือนกันนะคะ9ค่ะเพ่งไปที่สะโพกก้นของเรานะคะ19 20ค่ะค่ะวันนี้ก็จะเป็นท่าแรกที่เรามาดูแลในเรื่องของสัดส่วน ส่วนที่เป็นก้นเป็นตูดเราพูดจริงๆเนาะอยากก้นสวยต้องขยันออกกำลังกายวันนี้ก็จะเป็นท่าสควอตพื้นฐานเดี๋ยววันหน้าเรามาพบกันอีกทีนึง